สวัสดีครับสวัสดีพี่ท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องที่พี่ในชุดรอบเช้าของเรานะครับมาอีกแล้วครับพี่นะครับในชุดเช้านี้นะพี่นะเป็นพระที่ตื่นตาตื่นใจแน่นอนนะครับในราคาเบาๆย่อมเยาเสมอนะครับมาเดี๋ยววันนี้ช็อตเด็ดพระเครื่องที่พี่ในชุดรอบเช้ามีอะไรมาให้พี่ๆได้รับชมกันบ้างนะครับเดี๋ยวผมเริ่มให้แล้วกันพี่นะครับสำหรับรายการแรกในชุดเช้านี้นะครับไป รายการแรกที่พี่นะเป็นหนุมานเลยพี่นะครับไปได้มาในชุดช่วงเช้านะครับหนุมานอันนี้เดิมๆจริงๆครับพี่นะครับเป็นหนุมานของหลวงพ่อคำบุครับพี่ นะครับนี่พี่นวัดกุดชมพูนะครับหลวงพ่อคำบุนะโค้ดเดิม นะพี่นะครับโค้ดเดิม นี่เอา300นะครับ300 บาทนะครับ บ้านกลางนะครับช้ำหน่อยพี่แต่ดูง่ายนะครับเอ้ยคุณแผนบ้านกลางนะพี่นะนะครับช้ำหน่อยแต่ดูง่ายนะครับเนื้อเป็นชั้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 นเลยพี่นะครับเขาเรียกว่าเนื้อออกมะขามเปียกเลยนะ โอ้โหพี่ดูดิ นะครับเนื้อออกมะขามเปียกเลยนะหลังกระดานนะพี่จ๋าหลังกระดาน นี่เป็นไงเนี่ยหลังกระดานด้วยเอา300นะครับไม่ต้องอะไรมากมายครับพี่นะครับไหนแบ่งได้เราแบ่งนะครับองค์ต่อไปนะครับองค์นี้ผมไม่มั่นใจว่าออกปีไหนนะพี่นะแต่เนื้อพระเดิมมากนะครับเป็นเนื้อผงพุทธคุณแน่นอนนะครับสำหรับหลวงปู่โตพิมพ์จัมโบ้หลังยันดวงองค์นี้นะครับเป็นเนื้อผงพุทธคุณแน่นอนนะครับ ดูง่ายดีพี่ดูดิ เนี่ยพระไม่ใช่พระแบบว่าเขาเรียกไม่ใช่พระทำเทียมเลียนแบบอะแต่ผมไม่มั่นใจว่าแบบนี้เขาเล่นเป็นปีไหนกันนะเอา300นะครับ300 บาทนะครับ300 บาทองค์นี้เลยพี่นะครับสำหรับองค์นี้จะเป็นเหรียญนะครับเหรียญนี่คอนี่คมเส้นนี่คมกริบไปนะครับเหรียญหลวงพ่อไข่นะครับเหรียญหลวงพ่อไข่ครับพี่ คอนี่คมกริบเลยนะ โอ้ย ไม่ได้เดิมเลยพี่ในกรอบเก่าๆของเขาเลยนะเอา300นะครับอันไหนเดิมผมให้เลยนะครับไม่มีดึงนะครับไม่มียืดเยื้ออะไรยืดยื้อนะพี่นะยืดเยื้อยืดยื้อนะครับนะครับไปต่อนะครับองค์นี้เลยพี่นะครับองค์นี้จะเป็นพระออกวัดพระแก้วนะนะครับเราพี่ดูเนื้อร่องรอยการแขวนร่องรอยการใช้เดี๋ยวออกวัดพระแก้ว เห็นไหมเนื้อมวลสารก็จะเป็นก้อนก้อนก้อนพี่ นะครับเนื้อมวลสารเขาจะเป็นก้อนครับพี่ นะครับหลังคุด เห็นไหมหลังคุดดูสวย นะครับพี่หลังคุดดูสวย เนี่ย300เนี่ยเอาหลังคุดดูสวยไป300 300แล้วก็องค์นี้พี่นะครับหุ่นพยนต์นะครับพี่ๆท่านใดที่ชอบความเข้มขลังนะครับพี่ๆท่านใดที่ชื่นชอบความเข้มขลังนะครับนะส่องไปแล้วมีมนต์ขลังนะต้ององค์นี้เลยพี่สำหรับหุ่นพยนต์เนื้อผงพุทธคุณ นะครับเอาหุ่นพยนต์กับพี่นะครับเนื้อผงพุทธคุณนะ เนี่ยพันเชือกพันอะไรมาอย่างดีเลย300นะครับ300 บาทนะครับแล้วก็นี่เลยพี่นะครับองค์นี้เป็นแพะโอ้โหดูการแกะดิ ดูการแกะดิมีรอยจานด้วยพี่ประเด็นเลยนะนะครับมีรอยจานด้วยพี่แกะด้วยเขี้ยวนะพี่ดูการแกะดูศิลปะได้เลยพี่นะครับแพะหลวงพ่ออ่ำ ฟอร์มเดิม300นะครับแพะเอา300 บาท นะครับแล้วก็ พระปิตาครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ดีวัดบ้านยาง นะครับข้าวต้มมัดครับพี่นะครับหลวงปู่ดีวัดบ้านยางเนื้อเดิมเนื้อดี เห็นไหมเนื้อเดิมเนื้อดีเนื้อสวยเนื้อธรรมชาติ300 บาทนะครับปู่ดีนะปู่ดีบ้านยาง300นะครับยอดธงมีใครเอาไหมพี่นะครับยอดธงนี่ยอดธงเก่านะ นะครับเดือยเดิมๆเจ้าของเขาฝังใส่ไม้ไว้พี่นะเจ้าของเดิมนะพี่นะเขาฝังใส่ไม้ไว้นะครับสำหรับพระยอดธงครับพี่นะครับอยุธยานะอยุธยาครับพี่นะครับดูง่ายๆและได้เดิมๆเลยพี่300 บาทนะครับยอดธงนะครับยอดธงครับพี่300 บาทนะครับยอดธง300นะครับ300แล้วก็องค์ต่อไปสำหรับองค์ต่อไปนะครับเป็นเขาเรียกว่านี่เลยพี่นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะพี่นะเป็นปั๊มซ้ำครับพี่นะเตารีดคือร่องรอยการกระแทกเนี่ยร่องรอยการปั๊มเนี่ยนะพี่เราต้องมองนะพี่นะเราต้องมองให้ออกนะว่าเขาปั๊มเขาแทกจริงหรือเปล่าพระองค์นี้อยู่ในกรอบเดิมนะทางเราแกะให้ดูนะครับทางเราแกะเลย นี่ครับเพราะว่ามันจะได้ชัดเจนครับพี่นะมันจะได้ชัดเจนนะครับรอยปั๊มรอยกระแทกนะดูเส้นเนี่ยดูเส้นดูโลหะเห็นไหมรอยปั๊มรอยกระแทกคือเป็นร่องรอยแบบธรรมชาติพี่นะครับไม่ได้เสริมเติมแต่งนะเอา500 บาทนะครับ500 บาทแล้วก็องค์นี้นะครับองค์นี้จะเป็นไพลีพินาศครับพี่นะครับพิมพ์เล็ก ไพลีพินาศ พิมพ์เล็ก เอา500 บาท ไพลีพินาศพิมพ์เล็กเอา500แล้ว500แล้วก็องค์นี้พี่นะครับหลวงพ่อเงิน นะองค์นี้เป็นหลวงพ่อเงินสามชายในเลี่ยมนะคือถ้าด้วยความเก่าพี่องค์นี้ต้องบอกคำเดียวเลยว่าดูง่าย นะครับนี่ดูง่ายเลย ดูง่ายแล้วได้เดิมเลยไหม เนี่ย เดี๋ยวดูง่ายแล้วได้เดิมเลยพี่ นะครับร้านแบบนี้พี่นะครับเราไม่ควรพลาดนะจริงๆราคาเบาๆแบบนี้นะครับเอา300 บาท นะครับ300 บาทนะครับไปกันต่อนะครับพระท่ากระดานกาญจนบุรีพี่ เนื้อตะกั่วสีแดงพี่ อันนี้สีแดงดูง่ายอาจจะเป็นพิมพ์เล็กป่ะพิมพ์เล็กหรือพิมพ์กลางที่เขาเรียกกันนะพี่นะบางทีเราไม่ถนัดนะครับบางทีเราก็ไม่ถนัดจ้ะพี่นะให้พี่ได้รับชมดูดิ เก่าจริง300นะครับนี่ง่ายๆไปเลยพี่300 บาทนะครับหลวงปู่ทวดนะองค์นี้ออกวัดพระโคนะครับหลวงปู่ทวดนะนี่แล้วรู้ได้ไงพี่เห็นไหมเนื้อแดง นะเห็นไหมวัดพระโคครับพี่นับตะกรุด9 ดอก นะครับตะกรุด9 ดอกครับพี่ พระโคนะ ดูดิ โอ้โหแบบดูโคตรง่ายเลยพี่เอา500 บาท นะครับ มาต่อนะสำหรับรายการต่อไปนะครับเป็นพระสมเด็จกับพี่นะครับองค์นี้เลี่ยมเก็บนะพี่นะเจ้าของเลี่ยมเก็บอย่างเดิมเลยนะครับเป็นพิมพ์เจดี นะครับเจดีครับพี่โอ้โหดูเนื้อเดี๋ยวไหมแก่ปูนเปลือกหอยนะครับร่องรอยการลงรักนะครับดูเจ้าของเขาเลี่ยมเก็บไว้ยังสวยเลยพี่นะครับยังสวยเลยดูเนี่ยดูเนื้อด้านข้างเนี่ย ดูถ้าแบบนี้ราคา300พี่ไม่จัดผมก็ไม่รู้จะจัดแบบไหนพี่แล้วล่ะนะครับได้เดิมซะขนาดนี้พี่นะครับรักเก่าที่บ้านเกิดแบบเดิมๆยังอยู่เลยพี่ดูดิเนี่ย โอ้โหพี่300นะครับสะเทือนหัวใจเหลือเกินนะครับสำหรับองค์นี้นะ สวยจริงนะครับสวยจริงครับพี่ แล้วก็นางตะกวนนะพี่นะนางตะควรครับพี่นะครับอันนี้จะเป็นกรุเขาพนมเพลิง นะครับกรุเขาพนมเพลิงครับพี่นะครับเนื้อออกประหลอดนะเป็นเนื้อชินเงินครับพี่ เห็นไหมเนื้อชินเงินนะออกประหลอด เอา900พี่นับนางตะกวนนะพี่นะนับกู่เขาพนมเพลิงไม่ค่อยได้เจอหรอกพี่พิมพ์เนี้ยหายากนะครับไปพิมพ์ดูได้นะครับไปพิมพ์ดูได้เลยพี่มีในระบบนะครับเล่นแพงด้วยผมเอา900พอนะครับเช้าเช้าพี่แบ่งให้นะครับเช้าเช้าแบ่งให้แล้วก็สมเด็จองค์นี้นะครับผมว่าน่าจะเป็นสมเด็จอินโดจีนประมาณนี้นะเนี่ยกล่องเขาเดิมๆอยู่แล้วพี่เนี่ยสมเด็จองค์นี้นะดูเดี๋ยว เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นสมเด็จประเภทแบบอินโดจีนนะพี่พระครูสุพจน์นะ เนี่ย แล้วพระแบบหิ่งๆเลยพี่พระพี่ได้แบบหิ่งๆเลยนะน่าจะเป็นของพระครูสุพจน์ครับพี่2484 2485ประมาณนี้นะเพราะเนื้อพระมันอยู่ประมาณนี้พี่ นะพี่นะเอา500นะครับพี่ได้ของดีไปไว้ใช้นะครับของดีราคาเบาๆนะครับแบ่งปันกันในยามเช้านะครับเอาไป500บาทนะครับ500บาทนะครับองค์ต่อไปนะครับองค์ต่อไปเป็นองค์นี้เลยพี่น้ำงบน้ำอ้อยนะครับนี่คือหลวงพ่อโบยวัดมะนาวครับพี่นะครับเน้นย้ำเป็นพระที่ดูง่ายนะครับหลวงพ่อโบยวัดมะนาวนะ เนี่ยเน้นย้ำเป็นพระที่ดูง่ายเอา500ตามด้วยขุนแผนพี่ นะครับขุนแผนอีกหนึ่งองค์นะครับโซนเนื้อเดียวกันเห็นไหมโซนเนื้อนี่เขาจะมีความเก่าคาบเบ้าเดิมๆนะครับสำหรับขุนแผนหลวงพ่อโบยพี่หลังกงจักร นะครับหลังกงจักรแล้วพี่ดูรอยหล่อได้เลยพี่ดูค่าเบ้าดูรอยหล่อได้เลยเอา500บาทนะครับ500บาทแล้วก็องค์นี้พี่นะครับพระชัยพระครูสอนเนี่ยพี่นะครับพระแท้ซึ่งแลดูง่ายนะครับนะหล่อได้ติดหล่อได้สวยตะใบด้านล่างเดิมนะครับหล่อได้ติดหล่อได้สวยตะใบด้านล่างเดิมเอา900บาท นะครับ900บาทแล้วก็พระรีราครับพี่สำหรับรีราองค์นี้นะครับน่าจะเป็นรีราของ กำแพงเพชร เห็นไหมรีราของกำแพงเพชรครับพี่ เนี่ยเห็นไหม สวยอ่ะสวยแล้วธรรมชาติอ่ะ เอา300บาทนะครับแล้วก็เปิดโลก นี่ครับพี่นะเปิดโลกยืนต่อนะ เอา300พี่นะครับยืนต่อกำแพงเพชรเนื้อนี่เนื้อชัดเจนนะครับเนื้อชัดเจนเลยพี่300บาทนะครับแล้วก็องค์นี้เป็นพระปิตานะครับหลวงพ่อทับวัดทองครับพี่นะครับยันน่อง นะครับยันน่องหลวงพ่อทับวัดทองนะครับยันเป็นเส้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 นเลยไหมพี่ หลวงพ่อทับวัดทองนะ เอา500นะพ่อทับวัดทองพี่ พ่อทับวัดทองไป500บาทนะครับแล้วก็เหรียญนี้ นะครับเขามีชื่อเรียกอยู่นะครับบางทีผมลืมมาพี่นะครับเนี่ยเหรียญพระพุทธนะ เนี่ยเหรียญพระพุทธนะ อันนี้พระพุทธได้เดิมได้เก่าเลยพี่ เขามีชื่อเรียกอยู่นะครับเดี๋ยวผมนึกออกเดี๋ยวผมบอกแล้วถ้าใครปิดเดี๋ยวผมบอกเอาไป500นะเหรียญพระพุทธแล้วเหรียญพระพุทธ500บาทนะครับเหรียญพระพุทธ500นะครับแล้วก็หลวงพ่อพรหม ของเขานี่เด็ดจริงพี่ดูเด็ดดูเส้นยันก็ได้นะครับดูธรรมชาติดูเส้นยันดูรอยปั๊มรอยกระแทกครับพี่นะครับดูร่องรอยในตัวหนังสือที่ยืดออกมาเป็นเส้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 นนะพี่นะครับรอยปั๊มปั๊มเดิมปั๊มธรรมชาติ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแค300 บาทนะครับ300 บาทก็อย่างว่าแหละพี่นะครับราคาแบบแบ่งปันกันนะครับในราคา300 บาทแล้วก็องค์นี้พี่นะครับเสือหลวงพ่อเดิมนะครับน่าจะเป็นงอแกะนะครับอันนี้เป็นหลวงพ่อเดิมนะ เห็นไหมเป็นงอแกะครับพี่ เสือ นะครับเสือพ่อเดิมเอา300เสือพ่อเดิมไป300 บาทนะครับเสือพ่อเดิม เสือพ่อเดิมแล้วก็องค์นี้เป็นนางครับพี่นะครับนะนางข้างเม็ดสุโขทัยครับพี่นะบรมธาตุ สุโขทัยนี่พระดูง่ายพี่พระแท้เลยนี่นางข้างเม็ดเนี่ย เอา500 บาท นะครับ500 บาทแล้วก็รูปหล่อหลวงพ่อเงิน ครับสำหรับองค์นี้นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับพี่นะครับองค์นี้สามชายหล่อโบราณดูง่ายๆเลยพี่เห็นไหมเม็ดผดเม็ดเดือดนะครับเห็นไหมเนี่ยดูหลุมขวดต่างๆนะครับเส้นตะเข็บรอยประกบนะครับและช่อด้านล่างโอ้โหพี่รอยเขาเรียกไม่ใช่รอยช่อรอยหยอดด้านล่าง เห็นไหมเนี่ยหยอดแล้วมันจะเป็นเม็ดเดือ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 ดขึ้นมาพี่เอาไป500 บาทนะครับโอ้โหนี่ดูง่ายพี่นะครับดูง่ายพี่สามชายนะครับรูปทรงหยดน้ำนะครับองค์นี้จะเป็นของกำแพงเพชรครับพี่นะครับกีบบัวหยดน้ำนะพี่นะบางทีเขาเรียกกันผมก็เรียกเขาไม่ถูกหรอกนะครับแต่ได้เดิมมาไงพี่ อาศัยได้เดิมเอา300 บาทนะครับพระชัยครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นพระชัยของหลวงปู่ทิมนะครับเห็นไหมพระชัย นี่ครับเป็นพระชัยของหลวงปู่ทิมนะ300เหรียญนะครับโอ้โหพี่นะครับนี่คือเหรียญของหลวงพ่อจงครับพี่นะครับเหรียญกลมนะ นี่ นะครับเหรียญกลมครับพี่นะครับหลวงพ่อจง ดูดิ ดูพื้นผิวเนี่ย เห็นไหมดูพื้นผิวดูธรรมชาติ900 บาท นี่ได้เดิมได้ดูง่ายด้วย900 บาทนะครับ หลวงพ่อจงนะครับเหรียญกลมเอาไป900นะครับแล้วก็หลวงปู่เอี่ยมครับพี่ข้าวหลามตัดนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง นะครับปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง นี่ครับพี่ประถมนาม200 ปี กรรมการด้วยนะ เห็นไหมพี่นะกรรมการด้วยนะ200 ปี กรรมการเอาไป300 บาทนะครับกรรมการใช่ไหมจัดให้นะครับจัดให้300 บาท นะครับ300 บาทแล้วก็องค์นี้พี่นะองค์นี้จะเป็นบางขุนพรหมนะครับองค์นี้เป็นบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่ครับพี่นะครับพี่ดูคาบแล้วกันนะครับพี่ดูคาบกรุนะครับดูร่องรอยการแขวนร่องรอยการใช้นะพี่นะบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่ นะครับอยู่ในกรอบสแตนเลสนะครับบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่ครับพี่ เห็นไหมอยู่ในกรอบสแตนเลสนะบางขุนพรหม นะพิมพ์ใหญ่ในกรอบสแตนเลสเอา300 บาทนะครับบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่300นะครับแล้วก็อันนี้ก็พี่สมเด็จรุ่นนะครับนะสมเด็จรุ่นโอ้โหพี่ดูเนื้อได้เลยนี่รอยหล่อโบราณนี่คือเนื้อการหล่อโบราณของเขาเลยพี่นะครับสมเด็จรุ่นนะ ไม่ค่อยได้เจอแล้วพี่นะหล่อไปอย่างพวกเงินบางคานเลยนะพระยุคเดียวกันนะร่องรอยการหล่อต้องเหมือนกันครับพี่นะครับเพราะพระยุคเดียวกันนะครับพระยุคเดียวหลวงพ่อเงินบางคานเลยนะ นี่เอา900นะครับสำเร็จรุ่นเอา900 บาทนะครับไม่ค่อยได้เจอหรอกพี่ นะครับแล้วก็อาปาเช่โอ้โหนี่ก็ดูง่ายไหมดูเด อาปาเช่ดูหน้าดูตาได้เลย ดูหน้าดูตาดูความระมุนละไมนะครับดูร่องรอยตะไบด้านหลังเห็นไหมที่เป็นขึ้นนะครับ พระสวยมากครับพี่องค์นี้นะเอา900 บาทนะครับ900แล้วก็หลวงปู่โตครับพี่นะครับข้างกระหนกอันนี้เขาเรียกว่าลายเสือไหมเขาเรียกว่า two-tone พี่นะสีผิวแบบ two-tone นะครับออกส้มออกเทาออกเขียวออกอะไรของเขาเนี่ยนะครับแล้วก็จะเป็นสีเหมือนลายเสือนะที่เขาเรียกว่าลายเสือได้ไหมแบบเนี้ย พระได้สวยมากพี่นะพระได้สวยไม่หักไม่แหว่งไม่ซ่อมไม่ได้แดงสิ้น มาแบบไหนผมจัดให้แบบนั้นเลยพี่ดูเลย พระสวยนะ เอา500 บาทนะครับ คุณแผ่นเคลือบครับพี่นะหลวงพ่ออั้นวัดพญาตนะคุณแผ่นเคลือบ นี่ครับพี่นะคุณแผ่นเคลือบนะ นะผมบอกแล้วสวยเนี่ยเห็นไหมรอยเคลือบรอยปีน่าจะเป็นของหลวงพ่ออั้นวัดพญาตนะพี่พระได้สวยอยู่แล้ว คือแบบนี้พี่นับดูง่ายๆดิ เห็นไหมได้ดูง่ายสบายตาพี่เอา500 บาทนะครับหลวงพ่ออั้น พ่ออั้นเอาไป500ครับพี่ซุ้มกอดูง่ายนะครับองค์นี้นะจบง่ายดูเนื้อได้เลยเนี่ย เห็นไหมซุ้มกอเนี่ย เห็นไหมมีกระหนกครับพี่อันนี้เป็นกู่พิกุลนะ นี่กู่พิกุลครับพี่แล้วด้านหลังดูดิ หลังมันเป็นเหมือนคล้ายรอยกาบหมากอะ องค์นี้เอาไป1,200 1,200 บาทนะครับก็จะมีหนักหน่วงองค์นี้แล้วพี่นะพระดูง่ายดิเนี่ยพระแบบไม่ได้บิ้วนะไม่ได้เสริมเติมแต่งด้วย พระได้เดิมพี่ 1,200 บาท นะครับ 1,200 บาทนะครับหลวงพ่อทองวัดก้อนแก้วนะครับดูเหรียญแล้วกันพี่เป็นเหรียญลงยานะครับคมกริบเลยพร้อมเรียบเงิน1ใบนะครับพร้อมแขวนพร้อมใช้กับพี่นะครับหลวงพ่อทองวัดก้อนแก้วนะ เอา900 บาท นะครับพี่900พ่อทองวัดก้อนแก้วนะครับเอาไป900นะครับหลวงพ่อจงนะครับเป็นเหรียญเสมาใหญ่นะครับนี่คือเหรียญยอดนิยมของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก เห็นไหมเหรียญยอดนิยมหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก โอ้สวยจริง2485เอา900 บาทนะครับ 900 บาทแล้วก็เหรียญครับพี่นี่คือหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมครับพี่นะครับเหรียญเลี่ยมทองนะ แกะจากเลี่ยมทองนะครับพี่ดูผิวก็น่าจะรู้นะครับผิวทำไม่ใช่ผิวแบบนี้ถ้าผิวทำจะออกแดงครับพี่ แดงแล้วจะปัดสาๆเป็นลายเส้นนะครับอันนี้2484นะ อันนี้คือเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมครับพี่นะครับขอบกระบอก เนี่ยครับพี่จ๋าขอบกระบอกครับพี่ หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับขอบกระบอกนะดูดิ นะครับขอบกระบอกแล้วเลี่ยมจับขอบมาอย่างเดิมเลยพี่นะครับราคาเบามาก เอา900พี่นะครับเหรียญดูง่ายดีนะครับเอา900 บาทนะครับแล้วก็เต่าอันนี้เป็นเต่าหลวงพ่อเงินบางคานนะครับเนื้อเหลืองอมเขียวเลย เต่าหลวงพ่อเงินบางคานนะครับเหลืองอมเขียวเลยพี่ หรือจะเรียกว่าเขียวอมเหลืองก็ได้นะครับ สวยจริง เต่าพ่อเงินเนี่ยพี่นะอันนี้ดูง่ายเอา900 บาทนะครับเต่าพ่อเงินบางคาน นะครับแล้วก็พระชัยครับพี่นะพระชัยองค์นี้ก็จบง่ายไหมลงชาตินะลงรักลงชาติปิดทองนะครับอันนี้จะเป็นพระชัยของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว เห็นไหมวัดกลางบางแก้วนะ ปู่บุญ เนี่ยพี่จบง่ายด้วยนะครับเห็นไหมดูหน้าดูตาได้เลยกระแสโลหะแบบนี้เลย500 บาทนะครับ ประทุมมาศนะครับองค์นี้ดูง่ายพี่เนื้อตะกั่วสีแดงแล้วพี่ดูสีแดงนี่ยังก็ท่ากระดานเลยนะเมื่อสนิมแดงท่ากระดานชัดๆเลยพี่ นี่ถ้ามองไม่เห็นพิมพ์นะครับแล้วให้ส่องเนื้อแบบนี้นะคิดว่าเนี่ยเป็นท่ากระดานนะครับโอ้โหเนื้อจัดจ้านมาก นะครับว่าเนื้อจัดจ้านมาก เอา500นะครับ500 บาทนะครับแล้วก็สมเด็จ องค์นี้จะเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับพี่ สมเด็จพิมพ์ใหญ่เลยวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่ อกกระบอก นะครับพิมพ์ใหญ่อกกระบอก วัดระฆังครับพี่ โอ้ยดูคาบดิ เอา500 บาทนะครับพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่แล้วก็หลวงพ่อเกษมครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นของหลวงพ่อกระเสม นะครับพี่จ๋าหลวงพ่อเกษมปี23นะครับผิวเดิม กิ๊บเลย นี่ดูเนี่ยดูการต่อโค้ดตัวนะเนี่ย รุ่นพิเศษ500 บาทนะครับรายการสุดท้ายร้านท้ายสุดกับพี่นะสมเด็จวัดระฆังครับพี่นะครับเป็นพิมพ์พระประธานป่ะโอ้โหนี่พิมพ์นี้สวยมากอยู่ในกรอบเดิมด้วย เนี่ยเนื้อโซนตุ๊บตับ นะครับเนื้อโซนตุ๊บตับ นี่ดูเนื้อด้านหลังเนี่ย สวย ดูง่าย เอา500 บาทนะครับ ระฆังองค์ท้ายพี่นะครับองค์นี้ราคา500นี่ผมบอกคำเดียวเลยว่าไม่มีอีกแล้วพี่สุดคุ้มสุดๆ500 บาท นะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆถ้าสนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงก็มาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ